ส่วนของป่าดงดิบแห่งโทบาโก มีสถานภาพพิเศษเพราะผู้ปกครองเมืองขึ้น เขตป่าสงวนเมนบริดจ์ฟอเรสต์ได้รับการอนุรักษ์ตั้งแต่ปี
ถ่ายวิดีโออยู่พูดสิอ่ะพูดกับป้าเลย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก มันเป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่เก่าแก่ในป่าดงดิบของซีกโลกฝั่งตะวันตก
พรุ่งนี้ไปร้านเกมเปล่า
นี่มานั่งแก้วขาว
อืม
มานั่งแก้ว
กลับไปอยู่กับป้าเหอะ
ไม่กลับ
ทำไมไม่กลับล่ะ
พืชที่พบในเมนบริดจ์ฟอ
ไม่กลับ
ฮะ
เรสต์
ให้ครับ
แทบจะเป็นชนิดเดียวกันกับที่ขึ้นในลุ่มน้ำ
กลับเหอะอีแปะเบื่อแล้ว
ให้กลับ
อเมซอน
กลับหน้า
สิ่งนี้ เป็นเพราะในคราว
ไม่กลับนะ
เบื่อหนูแล้ว
ก่อนเกาะเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินอเมริกาใต้
ไม่กลับ
ฮะ
ไม่กลับ
ปลายยุคน้ำแข็งสุดท้ายธารน้ำแข็งที่หลอมรวม
กลับเหอะไม่คิดถึงป้าเหรอ
ทำให้น้ำทะเลสูงขึ้น
ไม่ถึงไว้
ฮะ
ทำให้ทรินิแดดแอนด์โทเบโกกลายเป็น
ไม่ถึงพระ
ไม่คิดถึงป้าเลย
เกาะ
ใช่
ว้าเดี๋ยวป้าเสียใจนะ
ดินแดนที่เชื่อมไปยังอเมริกาใต้ถูกน้ำท่วม
ฮะเดี๋ยวป้าร้องไห้นะ
ทำให้พืชและสัตว์ถูกตัดขาดจากแผ่นดินใหม่
เดี๋ยวป้าร้องไห้นะ
อะไร
เดี๋ยวป้าร้องไห้นะหนูไม่คิดถึงป้า ฮะ
เราอยู่ถึงฟ้า
หืม
ถึงฟ้าแล้ว
ฮะ
ถึงฟ้า
คิดถึงป้าละ
เออ
เหรอ
เออ
เหรอ
เออค่ะ
ไม่คิดถึงป้าป้าร้องไห้นะเนี่ย <laughs> ฮะ
เออ
ฮะ